นี่คือ ต้น พร้าวนกคุ่ม หรือว่านสะ หรือว่านสากเหล็กนะครับ ชอบขึ้นอยู่ที่ร่มตามป่า ดอกสีเหลืองสวยครับ มันมีผลอยู่ที่โคนนะครับ ถ้าสุกแล้วมันจะหวาน ทานแล้วจะหวาน ทานน้ำจะหวานตาม ว่านสากเหล็ก หรือพร้าวนกคุ่ม ก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่ง มีสรรพคุณเรื่องของการ ขับถ่ายปัสสาวะ บำรุงโลหิต เป็นยาบำรุงกำลังด้วย นี่แหละครับ ตรงนี้ที่เป็น ผลของมันนะครับ ทานแล้วออกหวาน พอดื่มน้ำตามแล้วก็จะหวาน ว่านสากเหล็กหรือ พร้าวนกคุ่มครับ